สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน
วิชาภาษาไทยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้พบกับครูมาค่ะ
ครูรันค่ะ
พวกเรามาจากสำนักงานกศนจังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทเรียนในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของมาตราตัวสะกด แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามารู้จักพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ
อย่างที่น้องๆรู้จักนะคะว่าภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
สี่สิบสี่ตัวค่ะ
สี่สิบตัวใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้นะคะครูรันจะยกตัวอย่างนะคะแล้วก็ให้น้องๆตอบนะคะว่าไอ้ที่ครูรันยกเนี่ยค่ะมันเป็นตัวอะไรพยัญชนะอะไรนะคะตัวแรกค่ะงองูถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะ
ใช่ไหมคะ
ตัวอะไรคะ นอหนูนะคะโอเคเยี่ยมค่ะแสดงว่าน้องๆเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วมีมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ใช่ไหมคะ
ยอยักษ์ใช่ไหมคะยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะโอเคค่ะ อ่ะอันนี้ตัวอะไรคะที่มันดุดุอะค่ะ ตัวอะไรคะ
เสือ
เสือใช่ไหมคะหรือว่าสิงโต สิงโตไม่มีนะคะในภาษาไทยนะคะสอเสือนะคะน้องเก่งมากๆนะคะ ดังเมื่อกี้นะคะที่ครูรันได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพยัญชนะไทยนะคะก็คือพยัญชนะไทยที่ครูรันบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ สี่สิบสี่ตัวใช่ไหมคะโอเคค่ะเมื่อน้องๆรู้แล้วว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวนะคะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะเชิญครูมาค่ะ
มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะคำว่ามาตราตัวสะกดคืออะไรคะน้องๆ มาตราตัวสะกดก็คือ มาตราตัวสะกดก็คืออะไรคะ ก็คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำนั่นเอง โดยจะมีทั้งหมด เก้า มาตรา มาตราแม่กงนะคะ มาตราแม่กงก็คือคำที่สะกดด้วยพยัญชนะก็คืององูเท่านั้นที่สะกดด้วยงองูเท่านั้น เช่นคำว่าประมง อ่า อันนี้ง่ายๆก็คือคำที่มีพยัญชนะตัวท้ายเป็นงองู มาตราแม่กลมค่ะ มาตราที่สะกดตรงตามมาตราและก็จะต้องสะกดด้วยมอมาเท่านั้น เช่นคำว่ามะยมก็คือคำว่ายม เยี่ยมก็คือ อ่า สะกดด้วยมอมาเท่านั้น คำว่าหอม อันนี้ก็คือตัวอย่างของมาตราแม่กลมนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูมาตราต่อไปนะคะ แม่เกย แม่เกย ก็คือเช่นเดียวกันค่ะ จะสะกดตรงตามมาตราเท่านั้น ก็คือสะกดด้วยพยัญชนะยอยักษ์นั่นเอง เช่นคำว่าป่วย คำว่าสวย เป็นต้นนะคะ ต่อไป มาตราที่เหลือก็คือจะเป็นมาตราตัวสะกดที่จะมีทั้งตัวที่สะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา เช่น มาตราแม่กลนะคะ คำที่สะกดตรงตามมาตราของมาตราแม่กลก็อย่างเช่น คำว่าอะไรคะที่สะกดตรงตามตัวมาตรา นอน ก็คือพยัญชนะตัวท้ายสะกดด้วยนอนหนูเท่านั้น แต่คำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราของแม่กลก็อย่างเช่นคำว่า
ทหาร
ทหารสะกดด้วยรอเรื
รอเรือแต่ออกเสียงนอหนูนะคะ จากที่น้องๆได้เรียนเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูรันนะคะ จะทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้น้องๆได้เรียนเรื่องพยัญชนะไทยใช่ไหมคะ อย่างที่บอกต้นนะคะก็คือภาษาไทยพยัญชนะไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกกี่ตัวคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกสี่สิบสี่ตัวนะคะ
ตัวค่ะ
น้องๆเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ อย่างที่บอกในต้นคลิปนะคะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนั้นมีทั้งหมด เก้า มาตราด้วยกันนะคะ มาตราแรกก็คือมาตราแม่กอกานะคะ จำไว้ให้ดีจะไม่มีตัวสะกดนะคะ มีตัวการันมีวรรณยุกต์มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปมาตราที่สองนะคะ แม่กงค่ะ แม่กง ต่อไป
สะกดด้วยงองูนะคะ
สะกดด้วยงองูเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงตามมาตรา อันนี้ก็ตรงตามมาตราก็คือแม่คง สะกดด้วยมอม้าเท่านั้นนะคะ ต่อไป มาตราที่สี่มาตราแม่เกยค่ะ แม่เกย ก็สะกดตรงตามมาตรา แล้วก็สะกดด้วยยอยักษ์เท่านั้นเช่นเดียวกัน ต่อไปแม่โก แม่โกก็สะกดตรงตามมาตราเท่านั้น แล้วก็สะกดด้วยตัววอแหวนเท่านั้นนะคะ ค่ะต่อไปแม่กลนะคะ ก็คือมาตราที่สะกดได้สองแบบก็คือตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา ตรงตามมาตราก็คือสะกดด้วยนอหนู ส่วนไม่ตรงตามมาตราก็ที่ครูยกตัวอย่างเมื่อในคลิปเลยนะคะ ก็คือนอเนนนอหนู รอเรือ ลอลิง ยอหญิง รอจุฬาเป็นต้นนะคะ ต่อไปก็เช่นเดียวกันกับแม่กลค่ะ ต่อไปแม่กบก็เช่นเดียวกันได้สองแบบเช่นเดียวกันตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราค่ะ ต่อไปแม่กบค่ะ ก็เช่นเดียวกันได้สองแบบตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา ถ้าตรงตามมาตราก็คือสะกดด้วยบอใบไม้ ไม่ตรงก็บอใบไม้ปอปลาพอพานพอสำเภาเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ มาตราสุดท้ายมาตราที่เก้ามาตราแม่กดค่ะ เช่นเดียวกันสะกดได้สองแบบนะคะ คือตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา ถ้าตรงตามมาตราก็คือจะสะกดด้วยรอเท่านั้น ถ้าไม่ตรงก็อย่างเช่นตัวอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ตัวนะคะ
จอจาน ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ทอมณโฑ เป็นต้นนะคะ จะเห็นได้ว่ามาตราในภาษาไทยนั้นเราจะมักจะท่องว่ามีแปดมาตราใช่ไหมคะ
แปดมาตรา
ซึ่งเรามักจะลืมในแม่กอกา ดังนั้นต่อไปนี้เออเราจะทบทวนใหม่ว่ามาตราตัวสะกดไทยนั้นทั้งหมดมีกี่มาตราคะคุณรัน
แปดหรือเก้าคะเริ่ม
เก้าถ้าเรารวมกับแม่กอกานั่นเอง
เก้านะคะ
แม่กอกาก็เป็นหนึ่งในมาตราตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับความรู้มากมายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ครูรันแล้วก็ครูมานะคะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ บายค่ะ
ขอบคุณค่ะ